มาได้พี่น้องเก็บเห็ดน้ำช่องที่อีสานเด้อค่ะเด้อ เก็บเห็ดลงหกงูใหญ่ๆน้ำกันเด้อค่ะ กำลังมีแข้งมีขาพี่นะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาพี่น้องมาเก็บเห็ดมามามา นี่ค่ะก็ได้ลงคลิปโดนเนาะ
ค่ะแม่น
โอ้ยงามแท้ บ่ไฟฟ้าที่บ่ซอดสบนี้
ห่างหายไปโดนเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่าเด้อค่ะเด้อช่องถิ่นอีสานเฮา
พี่นะ
เก็บเห็ดปันพี่ปันน้องเมืองคือเก่าล่ะค่ะนี่เอ้านี่
เก็บใส่กระตาเฮานี่
เห็ดละงู
ไว้เก็บเอานะคะเนาะ
เก็บเก็บเก็บค่อยเก็บเอาเก็บไป เก็บคนเดียวนี่แหละ
ฝนตกใส่มันจะบ่งามไหมมันดอกบ่งามเหรอ
แม่นมันดอกน้อยอยู่
มันออกหลาย
น้อยหน่อย
อืม
มันเลย งามปานนี้ล่ะคุณนะ
เห็นบ่โอ้ยน้องกันด้วยค่ะเด้อ
เข้าไป หาอยู่เทิงภูเห็นในสิยันในฟ้อนอ้อมอยู่เด้อเด้อ
เนาะมันอีหลีได้งามงามเลย
เอาอันนี้ก็ฟ้อนก็ได้ได้ล่ะ
ห่วย แต่เห็นเห็ดปวกงูหนึงเมื่อ
ฟ้อนไหมฟ้อนไหม
ฟ้อน
วานนี่ผัวคอยยังฟ้อนเด้อพี่น้องเอ
มาเก็บเห็ดพี่น้อ ง้
โอ้ยผู้เก็บกับฟ้อนแล้วพี่น้องเลย
ยเห็นเออมาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้า
โอ้ย
น้องนี่ก็
ข่อยก็ใจง่ายเถอะวะเพิ่นบอกให้เฮ็ดจังได๋ข่อยก็เฮ็ด
อันนั้นแล้วนี่ ใจง่ายบอกบอกให้ฟ้อนกับฟ้อนบ่
ตาย
ว้าย
มันยังก็ใจง่ายเลยพี่น้อง
เก็บเก็บ
ตายตายบอกให้ยังก็เฮ็ด
ว่านี่ไป
อุ้ย
พ่อเฮ็ดปวกกับน้องพีน้องพีฟ้อนใส่เสือโอ้ย
โอ้ยคุณนะฮักหมดเลย เนาะกองใส่น้ำตาลสักก่อนเนาะ
แม่น
เดี๋ยว
โอ้ยมาเด้อมาเด้อแกงใส่เที่ยงใส่บายนี่เนาะ
โอ้ยแกงใส่เที่ยงเลยนี่พอดีเลยกินข้าวเที่ยงซุ่มกันนี่พี่น้องเอ้ยจะเบิ่งดูพุ่นนะ ฝนตกลิ้นเด้อค่ะฝนตกลิ้นนี่
โอ้ยฝนตกดิน
ฝนตกลิ้นนี่เปียกเบิดนี่กล้องก็เปียกเลยนี่ อันผู้เก็บแต่อันอันเอวซิโคตรเข้นนะพุ่นนะ
เอวเขียนด้วยค่ะมันมึงแรงมึงแรงมึงแรงมัน
ยื้อไปพุ่นนะมึงดู มันอยู่ในอันนี้นะฮะอยู่ในร่องน้ำนี่นะ
โอ้ยังมาอยู่จังสี่เฮ็ดกันเลย
มันหมื่น
มันเมิน
อืม
มันหมื่น
เมินพร้อมละ
เออ
มันรื่นบ่
มันลื่นมันลื่น
อืม โอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มากันเด้อ
บ่ได้ ลงกีบโดนพี่น้องเอ้ยพี่น้องคิดถึงคือเก่าเด้อค่ะ อีสานสะออนก็ได้ นี่ค่ะ
บ่แม่นลืมอันที่อีสานแล้วบ่เนาะพี่น้อง
ทิศอีสานก็บ่ลืมแล้ว
ลืมกันเด้อ
อืม
โอ้น้ำตกใส่โทรศัพท์ข่อย
พุ่นนะ โอ้ยงามถึงพี่น้องจุ่มนี่จะเบิ่งอยู่พุ่นนะ งามคักงามแน่
โอ้ยพี่น้องมาเก็บ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ดูงามแท้
หนึ่งเอาหอยเองอยู่เนาะโอ้ย
ห่วยว่าอยู่ดีหันเว้าซื้อสไปบ่รู้ว่าจักดอกได้สินับให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าจักดอกเนาะพุ่นน่ะ
เดี๋ยวเด้อยับกันเด้อค่ะเด้อ
พุ่นจุ่มเดียวนี่อันไม่ดอกนี่เจ้าเก็บด้วยดอกมันบาน
เฮ้ย
นี่น่ะเก็บเลย
แม่ว่ามันว่าสิ
พอดีค่ำดอกซ้ำนี่ค่ะเนาะ
พอดอกพอดีค่ำคือว่าแหละ
ดอกพอดีค่ำ
เออคักคักคัก
แกงใส่ผักติ้วสดน้ำโกโก้เที่ยงโอ้
ปาดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ย นะพี่น้อง
สิบสองดอกจุ่มนี่ สะโอนแท้
ไปสะอ่อน
สะโอนเนาะ
ทำมาค่าฝนนี่เขาอยากเขาได้ญาติมีดเพิ่นไปเก็บด้วยนี่ค่ะโอ้
อันนี้ลงเสื้อเด้อค่ะเด้อพี่น้องหลายคนเพิ่นว่าอันเฮ็ดน่ะบ่ลงเสื้อ
ย
ลงเสื้อค่ะลงเสื้อ บางคนมันก็ว่า อันเฮ็ดลงเสื้อนี่มันแซ่บบ่ว่าซั่น มันแซ่บคือเฮ็ดอันธรรมชาติบ่พะนะพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดธรรมชาติอะค่ะให้เฮาลงเสื้อซื่อๆน้ำเสื้อเนาะค่ะเนาะ บัดนี้น้ำการน้ำเสื้อเฮาก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องเฮาบ่ได้หัวอาหารมันก็คือกันล่ะกับเฮ็ดธรรมชาติแค่เฮาน้ำเสื้อให้เขาเกิดเนาะค่ะ บางต้นมันก็บ่มีเสื้อเฮาก็เอาเสื้อมาใส่ น้ำเสื้อเขา ก็ออกจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคันเฮาลงเสื้อนะ เอาเจ้าเว้าบัดนี้
อืม
<laughs>
อีสานสอนเว่าแล้วก็แล้วนะคะเนาะมาพ่อกันพอดีพี่น้องมวนกุ๊บเลย
มาพ่อกันเนาะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาพ่อกันมาปลูกไม้พ่อกัน เอามาปลูกไม้กับพ่อกันก็ได้ลงเก็บเห็ดน้ำกันแล้วบัดนี้
งามค่ะอีดีค่ะพี่น้องนี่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 ไข่นึ่งนี่นี่นี่
เอาเลย
ไข่อะไรนี่ นี่
นี่นี่ละ นี่ค่ะ
พอดีเป็นไข่นี่
ป้าดแต่งามเท่าพุ่นนะ
งามคักงามแน่ค่ะ
งามคักงามแม่นี่กระตาค่ะมีเด้อค่ะบ่ได้ว่าเพิ่นอยู่กระตานี่เก็บไปแล้วส่วนหนึ่งนี่ค่ะ
ค่ะ ได้ได้พ่อแกงได้แกงหนึ่งได้ค่ะนี่ค่ะได้แกงหนึ่งนะคะ
โอ้ได้แกงหนึงได้แกงหนึงค่ะได้แกงหนึงนี่
ค่ะ
งามงามพี่น้องงามงาม
ทินทิน ที่นิสานเฮาเอาไว้สำนีก่อนค่ะพี่น้องนี่ถือว่าโอเคแล้วค่ะสิเมื่อฝนกระตกลิ้นสวัสดีค่ะ